ในเมื่อเราจะมีอายุที่ยืนขึ้นนะครับ การทำศัลยกรรมความงามเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่ช่วยเหลือครับทำให้รูปร่างหน้าตาของเราครับเหมาะสมกับสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้น และเหมาะสมกับอายุที่เรายืนยาวมากยิ่งขึ้นด้วยครับศัลยกรรมอันนึงครับที่ตอบโจทย์มากในยุคของแนวคิด longevity เรียกว่าศัลยกรรม Modern Facelift Plus นะครับคือการทำศัลยกรรมดึงหน้าในชั้นลึก การทำศัลยกรรมดึงหน้าณปัจจุบันเนี่ยมันจะดึงในชั้น SMAS ครับหรือชั้นกล้ามเนื้อลึกด้วย ผลลัพธ์ที่ได้ครับจะดูยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติด้วย คนไข้จะรู้สึกว่าอายุน้อยลงนะครับดูเด็กลง สิบถึงยี่สิบ ปีเลย หลาย ๆ ท่านเป็นแบบนั้นนะครับนอกจากการดึงหน้าในชั้นลึกการทำศัลยกรรม Modern Facelift Plus เนี่ยยังมีการเติมเต็มไขมัน หรือที่เรียกว่า Fat Grafting ด้วย การทำ Fat Grafting ครับจะช่วยเพิ่มไขมันนะครับบนใบหน้าให้มีมากยิ่งขึ้นครับคนไข้ที่อายุมากขึ้นครับไขมันบนใบหน้าจะมีการเสื่อมสลายดังนั้นการทำศัลยกรรมดึงหน้านอกจากจะดึงให้ตึงแล้วจะมีการเติมเต็มที่เรียกว่า Fat Grafting เข้าไปด้วย นอกจากนี้ครับจะมีการส่องกล้องช่วยผ่าตัดด้วยนะครับทำให้ผลลัพธ์ที่ได้นะครับดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นด้วย ยกตัวอย่างเช่น การดึงหน้าผากปัจจุบันไม่จำเป็นต้องเปิดแผลยาวๆแล้วเราสามารถที่จะส่องกล้องผ่านรูเล็กๆนะครับเข้าไปเพื่อที่จะดึงหน้าผากยกคิ้วให้มันดีขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้คือเทคนิคการแพทย์ที่นอกจากจะทำให้มีชีวิตที่ยาวนานมากยิ่งขึ้น และเรายังดูอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้นด้วย สุดท้ายครับเทคนิค Modern Facelift Plus ยังมีการเติมเต็มครับไม่ว่าจะเป็น พี อาร์ พี เอส วี เอฟ ซึ่งทั้ง พี อาร์ พี และ เอส วี เอฟ ครับมีส่วนประกอบของ Stem Cell อยู่ในนั้นครับเวลาเราฉีด พี อาร์ พี หรือ เอส วี เอฟ เข้าไปที่ใบหน้าครับผลลัพธ์ที่ได้ครับก็คือคุณภาพผิวที่ดีขึ้นด้วยครับไม่ว่าจะเป็นผิวที่กระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะครับมีคอลลาเจนมากยิ่งขึ้น มีความยืดหยุ่นที่ดีขึ้นครับหมอเชื่อว่าในอนาคตครับถ้ามนุษย์สามารถมีอายุยืนยาวได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีจริง ๆ ตามหลักของ longevity นะครับเรื่องของศาสตร์การทำศัลยกรรมความงามเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับเพราะไม่ใช่แค่ดูอ่อนวัยนะครับแต่ว่าเป็นการดูดีแล้วก็มีสุขภาพที่ดีในทุกช่วงอายุด้วย ซึ่งศัลยกรรมสมัยใหม่อย่างเช่น Modern Facelift Plus เนี่ยจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของ longevity medicine ครับที่ช่วยให้คนเราเนี่ยสามารถคงความอ่อนเยาว์ไปได้ตลอดชีวิตครับ